ครับ
วันนี้ เราเปิดตัวซีรีส์ของลุคเรื่องอะไรบ้างเอ่ย
อ่าปีนี้นะครับเล่น Jungle นะครับ Jungle แล้วก็มีหนังภาพยนตร์ Slith นะครับที่ชื่อ Slith แต่ว่า ไม่แน่ใจว่า Slith จะออกเมื่อไหร่ แต่ว่าน่าจะปีหน้านะฮะเออ แต่ตอนนี้คือ confirm สองเรื่อง แต่ว่ายัง open ที่จะเล่นเรื่องอื่นด้วยนะครับ ครับ
เอาซีรีส์ก่อนเนาะ
ครับ
ตัวซีรีส์นี่คือเป็นเรื่องราวอะไรยังไงบ้างคะลุค
แต่ Jungle ก็คือเป็นเป็นซีรีส์เรื่องเรื่องย่อเกี่ยวกับ อ่าผู้ชาย ห้า คนเป็น bad boy กันหมด แล้วก็แต่ละคนจะมีเรื่องความรักของของเขา แล้วก็เหมือน ห้า คนเนี้ยจะมีกลุ่มแบบ secretive เขาแบบ จะเก็บความลับในในคลับที่ชื่อว่า Rendezvous นะฮะที่ที่เห็นใน trailer แล้วก็ทั้งเรื่องจะเกี่ยวกับว่าแบบ เขาทำอะไรบ้าง แล้วก็ผู้หญิงแต่ละคนที่เข้ามาในในในชีวิตของผู้ชายแต่ละคนจะจะเป็นยังไงประมาณนี้ นะครับ
แล้ว character ของเราล่ะคะในเรื่อง
character อ่าเล่นเป็นนาทีนะฮะ เขาเขามีสองด้านนะครับ ด้านหนึ่งเป็น เหมือนชีวิตกลางวันก็คือ เป็นผู้ชายแบบ office guy เป็นพนักงานปกติจะเป็นแบบ คนที่ทำงานแต่ว่าเบื่องานไม่ค่อยมีอะไรมาก คนเดินผ่านก็ก็เดินผ่านไม่ไม่ค่อยสนใจ แต่ว่าตอนกลางคืนเขาจะเป็นอีกอีก feel หนึ่งเลยจะเปลี่ยนจะเปลี่ยน look อ่า เขาเป็นหมาป่านะครับ เป็น wolf ตอนกลางคืนแล้วเหมือนสายแบบสู้สายต่อยอะไรเงี้ยครับ ที่เห็นใน trailer
อันนี้ก็คือแสดงว่าต้องฟิตหุ่นสำหรับเรื่องนี้ด้วยไหมอ่ะ
แน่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 ๆ
แล้วหรือเปล่า
คือสำหรับเรื่องสลิดด้วยอยากอยากฝากมากเรื่องอ่าหนังผมผมคู่กับมุกดานะครับ อ่าผมต้องฟิตหุ่นแบบมาก ๆ เลยอะพยายามลด ลดน้ำหนักไปถึง เจ็ดสิบสาม ถึง เจ็ดสิบสอง กิโล ตอนนี้อยู่ เจ็ดสิบห้า อยากอยากผอมกว่านี้อีกอีกสักนิดนึงจะได้แบบ ดู มากกว่าคนจะได้ดูแข็งแข็งแรงแบบว้าวแบบ amazing มาก
แสดงว่าตั้งเป้าไว้เลยว่าคือต้องฟิตหุ่นให้เสร็จก่อนสำหรับเรื่องนี้
ใช่ใช่ก็ก็น่าจะ on the way น่าจะ น่าจะถึงได้น่าจะน่าจะได้นะครับ
อย่างอย่างเรื่องนอกจากหุ่นแล้ว อย่างเรื่องภาษาลุคยังมีปัญหาอยู่ไหมคะ
คิดว่าแบบ ตกใจมากเลยอะแต่ละคนที่ที่ทักมาบอกโอ้ในในคู่แท้แม่ไม่เลิฟลูกพูดชัดแบบเหมือนเหมือนคนไทยเราก็ดีใจไม่เชื่อนะ แต่ก็ดีใจที่ที่ ที่ทุกคนเห็นการพัฒนาของของลุคในในแต่ละปีที่ ตั้งแต่มาเมืองไทยแรก ๆ จนถึงวันนี้ที่แบบสัมภาษณ์กับทุกคนได้อะไรเงี้ยก็คือภูมิใจในตัวเอง ครับ
ได้ค่ะ
แล้วมีอะไรที่แบบว่าเราเป็นกังวลไหมคะสำหรับการรับเรื่องนี้ค่ะ
ไม่ไม่ค่อยกังวลอะไรเลยตอนตอนนี้เหมือน พยายามตั้งใจจับกับทุกเรื่องนอนนอนให้พอไปคลินิกไปคลินิกบ่อยๆเพราะว่า <laughs> ต้องเริ่มแล้วเราต้องรู้ตัวต้องรู้ตัวว่า ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้เด็กมาก ก็ยังเด็กอยู่แต่ว่าไม่เด็กมากก็ต้องต้องดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
ก็เรียกว่าจัดเต็มในเรื่องนี้เลยทั้งสองเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ได้เห็นลุคในรูปแบบใหม่ๆเลยเนาะ
ใช่ครับแน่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 ๆทั้งทั้งทั้งสองเรื่องเลยใช่
เยี่ยมเลยครับงั้นบอกหน่อย งั้นว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งั้นลุคบอกหน่อยครับว่าเราจะได้ดูเมื่อไหร่เรื่องไหนยังไงบ้างครับ
อ๋อยังบอกไม่ได้ยังยังลุกลุกเองยังยังไม่รู้เลยนะ
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนไหนนะคะลุคสำหรับซีรีส์แล้วก็หนัง
อะไรนะครับ
อยู่ใน process
อ๋อเอ่อโทษนะครับ เอ่อของ ของซี เดี๋ยววางเลยโอเคเปิดกล้องเปิดกล้องของหนังอ่าสิ้นเดือนนี้นะครับแล้วก็ เรา กับพยายามว่าจะจะ ถ่ายให้จบภายในสามเดือน อ่า แล้วก็สำหรับซีรีส์ อ่ะ
ฝากอะไร
สำหรับซีรีส์ The Jungle ก็จะเริ่มถ่ายปีปีใหม่หลังจากประมาณหลังจากมกราอย่างนี้
ได้เลยครับ
ฝากเรื่องการติดตามซีรีส์และหนังของเราเลยค่ะ
ครับ ก็ฝากติดตามซีรีส์ของลุคด้วยนะครับ ทั้งหนังทั้งซีรีส์ The Jungle แล้วก็ Slit นะครับ ผมตั้งใจสุดๆอยู่แล้ว แน่รับรองว่าสนุกแน่ๆ เข้มแบบ จะเห็นลุคแบบใหม่ๆ แน่ๆ การแสดงทุกอย่างเลยนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคนที่ที่มาฟังลุคในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ